สวัสดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนวันนี้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคอมมี่ลูกชาวนา วันนี้ก็พาพี่น้องมาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเกียงไก่ขนส่งสาขาเมืองสองคอน ตอนนี้เราก็มาฮอดบ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้มาพร้อมครอบครัวมากับเฒ่าคอมแม่เฒ่าคอมพี่น้อง ตอนนี้ก็มาหับเอา ยาแม่เฒ่าเนาะสั่งซื้อทางอันนะออนไลน์ ส่งลงสาขาแม่ส่งลงเกียงไก่พี่น้องสาขาเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละ สั่งด่วนส่งด่วนพี่น้อง วันนี้ก็มาพร้อมมาเอาอันน่ะเครื่องอันน่ะใส่ของป่านำ ของป่าอิหยังแม่เพิ่นแม่ฮักเพิ่นทางอันน่ะเวียงจันทน์พุ่นแหละฝากมาให้ แม่นผ้าอ้อมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผ้าอ้อมเครื่องนุ่งเด็กน้อย ตอนนี้แม่ตะคอมกำลังเข้าไปหาเจ้าของอันน่ะ ผู้ให้บริการเนาะ เอาอันน่ะเอาบิลไปยืนยันเนาะเดี๋ยวนี้บิลตัวที่ว่าติดอยู่ใน ในอันน่ะ ในข้างกล่องเลยนะพี่น้องทาง ในโทรศัพท์ทางผู้ที่ว่าเพิ่นขายเพิ่นก็สิส่งให้เนาะเพื่อมายืนยันเป็นหลักฐาน ก่อนหั้นเพิ่นก็สิเข้าไปเสีย ค่ายา เพราะว่าเราเก็บเงินปลายทาง อันนี้ก็แม่นเครื่องของป้าเพิ่นเนาะนี่เพิ่นฝากมาสาขาเกรียงไกรนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาอีกแล้ว
อันนั้นก็แม่ตะคอมเพิ่นได้ยามาเที่ยงห้อยพี่น้องเอ้ย เท่าใดเท่าใดยาเฮาซื้อในออนไลน์ ราคาเท่าใด
แสนแสนหนึ่งกับหาสิบพัน
เจ็ดหนึ่งห้าสิบพันนี่รวมทั้งค่าธรรมเนียมเลย
ทั้งข่าวฝากร่วมเดี๋ยวได้
เออทั้งค่าฝาก
ให้จักยาสมุนไพรยางเมื่อหอดเทือนจังเบิ่งเนาะ
จังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เลย สะดวกแก้ตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้เครื่องครบแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นเครื่องของป้าเพิ่นนี่
มา สุขสบายดีหย่อนหลังเด้อพี่น้องแม่น้องคอมเอง ตอนนี้พวกเฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดชาติแล้วพี่น้องเอ้ยพอคอมเพิ่นกำลัง อันน่ะแกะเบิ่งยาเนาะ
มันสิมีหยังอยู่ในห่อหยัง
เบิ่งเบิ่งยาที่เฮาสั่งซื้อมาให้เฒ่าแม่กิน กล่องหนึ่งแสนหนึ่งกับห้าสิบพันกีบหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบสั่งซื้อในออนไลน์เขาเจ้าพี่น้องเอ้ย และเพิ่นฝากมาลง อันน่ะขนส่งเกรียงไกร อยู่เมืองสองคอน แม่นยังคือน้อยแท้น่ะ
จังว่า
เขาเจ้าว่าแถมยานวดอันหนึ่งในตอนตอนสั่ง
จังว่า
สิแม่นยานวดบ่น่ะ
ดูมันก่อนจักได้
เฮ็ดดีๆเนาะ
ฮ้วย พอดีแล้วได้
กันแตก
เงินเพิ่นว่า เอาเงินเงินก็พอดี
สั่งซื้อได้เฮิงเติบไปแหละ
นี่
สามสี่มื้อยังบ่ทันได้แจ้งเจ้าของอันเครื่องซ้ำว่า ได้รับเครื่องแล้ว
น้ำมันคลายเส้นสรรพคุณทาถูนวดแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอก บวมตามข้อชาตามมือตามเท้าและร่างกายทั่วไปโอ้อ้าวยานวด
ยานวดแม่พอดีแหละให้แม่นวดเลย
ยามเช้าแต่ว่าหนู
มันยัง
นวดยามใดก็ได้
แม่ค้าเพิ่นก็แถมผมมานำ
ว้าว
มาแต่เวียงจันทน์พุ่นเด้
โอ้ย
มันใช่
นี่ยังก่อนใหญ่นะครับ
มันใช่บ่อนนะเพิ่นก็ได้เออ
ส่วนกระเป๋าตัวนี้ก็เป็นเครื่องปะนางเนาะปะนางอันแม่ฮักเพิ่นอยู่เวียงจันทน์
บ่แม่น
ฝากลงมาให้ นะหั่นมีหยังมีผ้าอ้อมมี เครื่องเด็กน้อยผ้าขนหนูแหละเพิ่น
มันส่ง
ฝากลงมาเกียมให้ลูกสาวเพิ่น เพราะว่าลูกสาวเพิ่น
มาเข้าเบิ่งก่อน
ใกล้สิเกิดลูกแล้วแหละยังอีกประมาณเดือนปลายๆสองเดือนก็เกิดเนาะ และแม่ฮักเพิ่นฝากลงมาให้ เฒ่าคอมสบายดี
สบายดีเนี่ยแม่งาม
สบายดีลูกหล่ะ
สบายดี งาม
สบายดี กินขนมเจยโอ้ยเฒ่าคอม
เขาแว่นเลย บ่อึดแต่สื่อ
จักยายาสมุนไพรยี่ห้อใดแหละ อุ้ยคือสิแก้ยากแท้
โอ้ย
วิธีกินยังบ่ทันได้เบิ่งซ้ำเลย
ก็นี่เกี่ยเขานั่นแหล้ว
เออ
เออโอ้
ห้อยของเงินเฮ้ย
เออสิแก้ได้อีหยังนี่
อิหยังว่าแนวใด
ยาประดงน้ำตาเทียนทองคู่
เทียทองคู่เคยได้ยินอยู่บ่ชื่อนี่
โอ้ จังว่าหันยินมานี่แหละพี่น้อง เอาก่อนเบิ่งอีกก่อน
อ่านเบิ่งก่อน
ยาสามัญประจำบ้านเพิ่นว่า
เพิ่นอยากเบิ่งกล่องทางใน
น้ำยามี ห้าพัน ซีซี มีตัวยาสำคัญคือ ประดงใหญ่ ร้อยกรัม ประดงเลือดร้อยกรัม
เบิ่งมักหญ้าแม่เก็บมักหญ้าได้นี่
ประดงข้อแล้วก็ มากระทืบโลง
โอ้
โอ้ เพิ่นจะเห็นทางในว่าสิเป็นแนวใด
กอดคออันกอดคอเพื่อ ขางอยู่
ในเมื่อเอาใครมาเฮาก็พ้อ จอก
จะออกน้อยอันหนึ่ง
จอกน้อยคือสิแม่นประมาณนั้น
กินเป็นจ่อคือมีเป็นขีด
หลังจากดึงออกมาก็สิเป็นขวดสีเขียว เฮ้อ หืม ยาประดง น้ำ เครื่องไม้ กาเทียนคูเทียนกาเทียน
อ่านสรรพคุณอ่านสรรพคุณ
กาเทียนทองคู
อ่านสรรพคุณ
ใช่เลยสรรพคุณเพิ่น หาคนเด้อ
มีได้เครื่องไม้เขาก็จะหากิน
สรรพคุณแก้ประดงบรรเทาโรคผดผื่นคันตามผิวหนัง อิหยังอันนี้ อ่านก็บ่ถูกพกบวมบ่นี่ <laughs> ปวดเมื่อยตามร่างกาย มึนชาตามปลายมือและปลายเท้า
บางครั้งก็อ่านได้บอกหาม
วิธีรับประทานก็รับประทานครั้งละสามช้อนโต๊ะก่อนอาหารสามเวลา โปรดเขย่าขวดก่อนดื่มทุกครั้ง
อ๋อ
รับประทานได้ทั้งชายและหญิง ขนาดบรรจุ หกร้อยห้าสิบ ซีซี คำเตือน คนเป็นไข้และและเป็นหญิงมีครรภ์ห้ามรับประทาน
เออ เป็นไข้กับแม่ม่าน
แม่ม่าน
แม่กินข้าวแล้ว
กินแต่เช้าแล้ว
กินนะแม่นี่ กินก่อนอาหารสามเวลา
ถ้าเป็นไข้เพิ่นก็บ่ให้กินพี่น้องแม่ม่านก็บ่ให้กินยันเมานะยันล้มนะ
อ่า ยันลูกๆ
ประมาณนั้นแหละพี่น้อง
อันนี้ได้ขีดมันให้กินเท่าใดนี่นี่เด้เขาก็มีเครื่องไม้อยู่ในแม่หักบ่ได้นะ
ไม่ใช่เลยอ่านอยู่ในนี้
นี่เด้
สามส่วนโต๊ะก็สิเปิดประมาณนี้แต่ว่าคุณก็สิพร้อมมาตอนนี้
จะขีดฮะ
จักขีด
สามสิบซีซี
เออสาม
ที่มันจอกนี่แหละ
จอกคนแหละจอกคนแหละ
จอกแล้วหางมันสิมีขึ้นจัก
นี่
เออ
ขีด
ขีดมัน
สามขีด
สามขีด
ขีดสุดท้ายวะ
ขีดสุดท้าย
พี่บ่เต็มโลดบ่
นี่ บ่เต็มกับมอใกล้หลุดปากลงประมาณ
มันสิบ่เมาแยะแย่งบ่นะ
เบิ่งแรกกินเบิ่งอันนี้ข้าวต้มปิ้งเด้อพี่น้องแม่น้องคอมซื้อมาในห้างข้างทาง
อืม
กินได้ไหมอ่ะไปสิกิน
ข่อยกินแล้ว
กินแล้วแหละ เออกองกราบกองอยู่
ตอนนี้กับพอตอคอมจะเป็นอ่ะนะนูทดลองชิมก่อนพี่น้องเลย
<laughs>
รสชาติจะเป็นอะไรที่บอกพี่บอกน้องกันอยู่บอกรสชาติเป็นอะไรยานี่นะ
ถ้าถ้าแม่ว่าให้ให้ลูกเคยกิซิมก่อนวะว่าแม่
เออ
ให้พ่อให้พ่อคอมซิมก่อนวะ
โอ้ย
เออขอความชิมก่อน
เป็นอย่างพอแล้ว
กินน้ำลังคุณหาไปแก่ใส่อัน
<laughs> บ่มั่นใจว่าแม่
ว่าที่ทานอ่อนกินหลายแล้วเรา
น้องกระเทือนเลยเอาเอาเลยแล้วพี่น้องเอ้ยสามซีซี
สามสิบ
หากก็บ่ฮอดปานใดรุ่นประมาณยี่สิบห้า
พวกก็ในร่มเขาอาบน
เป็นไงรสชาติ
สมๆนิดนึง
เออ
เป็นขึ้นแบบแบบยานั่นแล้ว
ชื่อ ฮะ
แบบยาดำๆ
อ่ะแบบยาดำ
อย่าเก็บไว้กองมัน
มันขึ้นสมๆ
ๆสิบ่เจ็บท้องบ่
ครับ
ชุ่มข้อคุณเหรอ
ชุ่มคอบ่
ชุ่ม ชุ่มคอดี
หึ่นๆสม
เอามาเย็นมาให้แม่แม่
เนอะ
ๆอ่าเย็นได้แม่
แม่ชีอันกินเบิ่งอยากกะอยากอะไรเหรอของ
<laughs>
หลายบอก
ของผู้เฒ่า
สามบ่วงผู้เขาให้กิน
เอาให้เศร้าซะ
เจ้าวัน
ขุดขุดเอาลงไป
รุด
นี่ได้เช้าเด้อนี่
เศร้าซีซี
ยายกินแล้วบาทนี่ลูกกินแล้วก็ยายกินบาทนี่
พันพังอาการกินเลย
<laughs>
มันพังอาการปุ๋ยชิมก่อนยังแซ่บ
เป็นได้ไหม
แต่
แม่นบอกกินกินก่อนอาหารสามเวลาบ่
เออขนม
เจ้าอ่านนั่นได้
นี่แม่น
<laughs>
นี่เขาลืมเขย่าวังใดเนี่ยโอ้ย
เอ้าบ่เขย่าได้คือว่าเขย่าอยู่
เจ้าบ่ได้มันเต็ม
บ่ลืมเขย่าวังใดก็เขย่าก่อนกิน
อ้าว
ยามันแหละกินแหละกินแหละ
ยาเอา ชุดหนาก่อนชุดหนาจัง
<laughs> สุน่าจะเขย่า
ลืมเขย่าอ่านอยู่วังใดลืมพี่น้อง
เออแม่อยู่ขีดนี่เนาะ
เออ
แล้วขีดแล้วขีดสุดแล้ว
ขีดชุดผู้ได้
นี่เด้
จอกหนึ่งนะ เนาะ
หนึ่งเต็มๆเลยนะ
กระดอน
จอกหนึ่งเต็ม
กระดอนร่วมเรื่องดอกหนึ่งเนาะ
ๆอ่ะกินแล้วก็ อัน ดีปวดเข่าปวดขาเขาเจ้าอ่ะเนาะพอคอมตามเนื้อในสรรพคุณน่ะเนาะ
คอยแม่แม่แล้วว่าแก้วยางเนาะ
ยาก
แล้วก็เบิ่งพังเบิ่งเฒ่าแม่กินสิเป็นจังไดมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละจังสิฮู้คำตอบว่าถูกหรือบ่นะว่ามันลดลงหรือบ่อาการปวดเข่าขาแล้วนะอันนี้บ่แม่นโปรโมตสินค้าเด้อพี่น้อง
เออก็พูดแล้ว
คือว่าเฮาสั่งยาตัวนี้สมุนไพรตัวนี้มาให้เฒ่าแม่กินน่ะนะเห็นเขาเจ้าขายในออนไลน์มีสรรพคุณอยากคือว่ามันตรงกับอาการของเฒ่าแม่ก็เลยสั่งมาให้เพิ่นกินเบิ่ง อันนั้นก็เป็นเครื่องสาวนางที่ไปหับมาเนาะ แต่ว่าบ่แกะดอกเครื่องสาวนางเอาไว้ผู้เจ้าเพิ่นแกะเอง
คือสิบ่มีหยังดอกอันนี้
เออ บ่บ่ฮู้ว่ามีหยังดอก
อ้อมพระโอ๊ะนี่แหละเสื้อ
อ่า
มัน
เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
บ่ได้กินน้ำร่องต่ออีกว่าล้างคอ
บ่
บ่
เออ
สำหรับคลิปนี้ไว้จบไปส่ำนี้ก่อนพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า
อันนี้มันเจ็บได้ใช้ละนวดเนาะ
ฝากติดตามเบิ่งอาการของเฒ่าแม่เนาะพี่น้องว่าจะดีขึ้นบ่หรือว่าจะทรุดลง
ยานวด
เบิ่งหลังจากที่เพิ่นกินยาก็ประมาณ สองสาม มื้อพู้นแหละ ขอบใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสำหรับคลิปนี้สบายดี